ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับได้กำหนดนโยบายหลักๆก็คือคนที่จะเข้าร่วมโครงการตรงนี้ได้เนี่ยก็คือจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทที่เป็นเงินดิจิตอลใช่ไหมคุณสามารถนำไปใช้จ่ายในบริเวณบ้านของคุณเนี่ยในละแวกสี่กิโลเมตรของบ้านเราเนี่ยนะตามบัญชีก็คือตามใบเกิดของคุณเนี่ยนะบ้านเลขที่ในใบเกิดคุณอ่ะอยู่ที่ไหนคุณก็ไปนับเลยว่าระยะสี่กิโลเมตรตรงนั้นคือคุณสามารถใช้ได้แค่ตรงนั้นนะกับเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่มีระยะเวลาในการใช้อ่ะอยู่ที่หกเดือนนะคุณจะใช้วันเดียวเลย หนึ่งหมื่น บาทก็ได้หรือคุณจะค่อยๆทยอยใช้ภายในหกเดือนแต่ว่าครบ หนึ่งหมื่น บาทก็ได้นะนี่คือโครงการของเขาเพราะเขามองว่าอยากจะให้รายได้เนี่ยมันกระจายไปทั่วประเทศไทยตามจุดเล็กๆจุดต่างๆจุดย่อยๆใช่ไหมครับนั่นเลยฮะแต่ก็จะมีบางกลุ่มที่บอกว่าเออแล้วผมเนี่ยนะอยู่บนเขา <laughs> อยู่บนดอยคือสี่กิโลเมตรฉันเนี่ยไม่มีหมู่บ้านเลยนะทำยังไงดี ตรงนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะมีจุดบริการให้กับกลุ่มพิเศษตรงนี้ที่แบบละแวก